ตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟทดลองหรือว่าเซิร์ฟ Advance นะครับก็ได้มีการปล่อยตัวใหม่ออกมาแล้วนะครับแล้วก็น่าจะเป็นช่วงปลายเดือนหรือว่าต้นเดือนหน้านะครับก็จะมีการอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักที่เราเล่นๆกันอยู่นั่นเองนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำและใครเข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mark AP ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่ามีอะไรใหม่ๆที่จะอัปเดตเข้ามาใน patch หน้านั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยเอาเป็นเนื้อหาหลักๆก่อนนะครับก็จะเกี่ยวกับพวกตัวละครนะครับตัวละครที่จะมีการปรับเปลี่ยน skill นะครับผมปรับเปลี่ยน skill ก็คืออะไรก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าไม่ใช่การ buff ให้เก่งขึ้นหรือว่าการ nerf ให้กากลงนะครับแต่จะเป็นการปรับปรุง skill ก็คือเปลี่ยน skill ตรงเนี้ยเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีตัวอะไรบ้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่านะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวเอ่ออันโตนิโอนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ย skill ปกติมันจะเป็นการเพิ่มเลือด สี่สิบ ช่วงต้นเกมนะครับแต่อันนี้เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเพิ่มเกราะ สี่สิบ ช่วงต้นเกมแทนนั่นเองนะครับจากเลือดมาเป็นเกราะก็คือการปรับ skill ใหม่ทั้งหมดเลยอันนี้จะเป็นตัวแรกนะครับผมแล้วก็ตัวที่สองนะครับตัวที่สองเนี่ยจะเป็นตัวซานินะครับผมก็คือเมื่อเราใช้ skill กดแล้วเนี่ยจะมีเกราะเพิ่มขึ้นมาให้เพื่อนร่วมทีมในระยะ สิบ เมตร เป็นจำนวน ห้าสิบ หน่วยนั่นเองและเราก็จะได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าหลังจาก ห้า วินาทีเนี่ยเกราะตัวนี้เนี่ยก็จะสลายไปนั่นเองจังหวะแบบวงนัวนะครับจังหวะแบบนัวๆแล้วก็กด skill กดใช้เนี่ยถือว่าช่วยเพื่อนได้เยอะมากๆเลยนะครับผมจะมีการเพิ่มเกราะเข้ามาด้วยไม่ว่าจะเป็น skill กดใช้อะไรก็แล้วแต่นะครับโคโนลิงนู่นนี่นั่นได้หมดเลยนะครับกดใช้ปุ๊บจะได้เกราะมาแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวชิโร่นะครับที่โดนปรับใหม่นะแต่ชิโร่เนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้โดนปรับนะครับแต่ว่ามันน่าจะโดน nerf ด้วยนะครับผมเพราะว่าจากตอนปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเมื่อผู้เล่นถูกโจมตีจากระยะไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรเนี่ยถ้าเราโจมตีกลับไปเนี่ยจะเป็นการเจาะเกราะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่า skill ที่ถูกปรับใหม่มาเนี่ยก็คือว่ามันจะ เอ่อเขาเรียกว่าตัวนี้เนี่ยด้านล่างเนี่ยจะหายไปเลยนะครับผมจะเหลือ skill แค่เมื่อผู้เล่นถูกโจมตีจากจากระยะไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรเนี่ยศัตรูที่โจมตีจะถูก mark เป็นระยะเวลาหกวินาทีก็คือตัว damage ตัวนี้เนี่ยจะหายไปเหลือเพียงแค่ mark เป้าหมายเท่านั้นนะครับศัตรูจะติด mark แต่ว่าถ้ายิงสวนไปเนี่ยจะไม่มีการเจาะเกราะร้อยแล้วนั่นเองใน patch หน้าสำหรับตัวชิโร่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปดูในอ่าเดี๋ยวค่อย warp ไปดูในเซิร์ฟ Advance แล้วกันนะครับเดี๋ยวขอ ดูตัวละครใหม่ก่อนก็แล้วกันนะครับ ซึ่งตัวละครใหม่เนี่ยจะเป็นชื่อว่าซูซี่นะครับเป็นตัวละครที่เป็นแบบนักล่าค่าหัวนะครับ สังเกตตรงเหรียญของผมนะครับ ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญ เมื่อสังหารปุ๊บเนี่ยก็จะได้เหรียญมา หนึ่งร้อย นั่นเอง อันนี้คือการแบบเข้าใจง่าย ๆเลยนะครับผม แต่ถ้าอ้างอิงจาก skill ที่เขาเขียนมานะครับ เขาบอกว่าศัตรูที่ติด mark เนี่ย เมื่อเราสังหารศัตรูที่ติด mark จะได้จะได้เหรียญหนึ่งร้อย หรือว่าเพื่อนร่วมทีมสังหารศัตรูที่ติด mark เนี่ยก็จะได้เหรียญหนึ่งร้อย เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้คือ skill ที่เขาเขียนมา แต่ว่าจากที่ลองเล่นแล้วเนี่ยเหมือนว่า mark มันจะยัง bug อยู่นะครับแต่ก็สรุปง่ายๆแล้วแหละสังหารแล้วก็ได้เจ้าตัวเอ่อเขาเรียกว่าได้เหรียญมา หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับนะครับผมแล้วก็ตัวละครที่มีการปรับปรุงอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวไนรินะครับซึ่งไนริเนี่ยจะเป็นการอันนี้คือปรับใหม่แล้วนะครับ จะมีการฟื้นฟู Ice Wall สองร้อยห้าสิบ เอช พี ต่อวินาทีนะครับ เมื่อ Ice Wall โดนโจมตีเพื่อนร่วมทีมระยะ ห้า เมตรเนี่ย ก็จะได้รับการฟื้นฟูเลือด ยี่สิบ หน่วยต่อวินาทีก็คือจะได้ สอง วิเป็น สี่สิบ หน่วยเต็มที่นะครับ ต่อผู้เล่นต่อแต่ละ Ice Wall นะครับ patch หน้าเนี่ยจะมีการปรับเมืองพีคนะครับ ปรับแผนที่เมืองพีคแบบสร้างใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้จะเป็นเมืองพีคนะครับ ต้องบอกก่อนพีคในเกาะสวรรค์ปกติเลยนะครับนี่ก็จะมีการแบบเพิ่มโรงรถเข้ามา แล้วก็ปรับโรงเรียนเป็นแบบจุดศูนย์กลางนะครับ บ้านกลางก็จะกลายเป็นโรงเรียนแบบใหญ่ ๆ แบบนี้เลย แล้วก็รอบนอกเนี่ยจะมีพวกสระว่ายน้ำนะครับผมมีเป็นเอ่อพุ่มหญ้าเขาวงกตมีรถอยู่ที่ตำแหน่งนี้เลยนะครับ แล้วก็มีบ้านมีห้องน้ำอีกแบบประปรายนะครับ แล้วก็มีหินใหญ่เพิ่มเข้ามาสักประมาณ สอง อันประมาณนี้ อันนี้จะเป็นเขาวงกตนี่ดูภายในครับ มีต้นกล้วยอยู่ตรงกลางด้วยไม่รู้ว่าเอามาทำไมนะครับ ก็จะมีอยู่สักประมาณ หก ห้องประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีอ่าจะมีแบบว่าเราสามารถแบบ ดูได้นะครับผมดูแบบข้างนอกได้แล้วก็ปีนข้ามไปข้างในได้ด้วยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็บันไดนะครับบันไดเนี่ยมันตอนแรกคิดว่ามันขึ้นได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นไม่ได้นะครับที่ผมบอกว่า patch หน้าเนี่ยอาจจะเล่นยากขึ้นนะครับผมก็คือ patch หน้าเนี่ยนะครับผมหนึ่งเลยคือสายแคมป์อยู่ยากแน่นอนนะครับ เพราะว่าสายแคมป์ถ้าเราอยู่บนหลังคาเนี่ยมันจะติด mark และศัตรูก็จะเห็นด้วยนะครับผมเมื่อโดน mark ตัวนี้เนี่ยเอ่อ damage ที่เราได้รับนะครับผมจะแรงกว่าเดิมนะครับก็คือจุดจบสายแคมป์นั่นเอง ใครแคมป์บนหลังคาจะมีจุด mark ขึ้นแบบนี้ให้ศัตรูยิงได้แล้วยิงเข้าเนี่ยจะแรงกว่าเดิมด้วยนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นประมาณนี้เลย แล้วก็ patch หน้านะครับผมจะมีเกราะใหม่เพิ่มเข้ามาเป็นเกราะที่มีชื่อว่าเกราะนาโนนะครับจะเป็นเกราะสีฟ้า แบบนี้เลยนะครับสังเกตตรงหลอดเลือดเลยนะครับคือมันจะแยกมันจะแยกกับตัวเกราะธรรมดานะครับเกราะธรรมดาก็ยังมีอยู่เนี่ยเวลาเรายิงไปแบบเนี้ยนะครับผมมันจะเข้าเกราะนาโนก็คือ damage สีฟ้าแบบนี้เลยนั่นเองนะครับนี่แต่ว่า damage สีเหลืองเนี่ยคือแบบเข้าเข้าเลือดเข้าเลือดปกตินะครับเลือดสองร้อยปกติเลยแต่ว่าถ้าเป็น damage สีฟ้าเนี่ยก็คือจะเข้าเกราะนาโนนะครับผมเกราะนาโนดียังไงนะครับคือเกราะนาโนเนี่ยมันจะมีตัวซ่อมของมันที่แยกกับกล่องเหลืองนะครับผมจะเป็นแบบนี้เลยนะครับสามารถหาเก็บได้ตามปกติเลยเกราะนาโนเนี่ยก็คือว่าเมื่อเราโดน damage นะครับตัวเกราะจะลดตัวเลือดเนี่ยจะไม่ลดเลยนะครับผมจะเข้าแค่ตัวเกราะแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือบางทีเราเจอปัญหาเกราะปกติเกราะสีเหลืองเนี่ยก็คือเกราะไม่ลดแต่ว่าเลือดเราลดนะครับผมเนี่ยอันนี้ก็เป็นเกราะนาโนเกราะใหม่นะครับสามารถหาเก็บได้ตาม map เลยนะครับผมไม่ต้องเอาเกราะธรรมดาไปอัพนะครับผมนี่ก็เก็บมาแล้วก็จะได้หลอดมาแบบนี้เลยนะครับหลอดก็จะเยอะขึ้นตามเลเวลของตัวเกราะนั่นเองนะครับผมแล้วก็อันนี้แบบเป็นการทดสอบเลยนะครับระเบิดแบบเต็มๆเลยนะครับอันนี้เป็นเกราะสี่นาโนนะครับก็ damage ก็จะเข้าแค่ที่ตัวเกราะและตัวเกราะเนี่ยก็จะเด้งขึ้นเรื่อยๆด้วยถ้าหากว่าเราไม่ใช้ตัวอัพตัวซ่อมสำหรับเกราะนาโนนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นของที่โกงมากๆใน patch หน้านะครับสำหรับเกราะนาโนคือแบบเล่นยากกว่าเดิมแน่นอนยิงตุยยากกว่าเดิมแน่นอนถ้าเราไม่ยิงหัวนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผม ปืน damage บวกสิบนะครับเคยเห็นหรือเปล่าเนี่ยปืน damage บวกสิบ บวกอัตราในการยิงสองลบความเร็ว reload หนึ่งนะครับผมแล้วก็มีนี่ damage หกนะครับ damage ห้า damage สิบโอ้โหคือแบบคือต้องบอกก่อนนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยมันน่าจะไม่ใช่ตัวปืนที่ใช้ เล่นในโหมดปกตินะครับผมน่าจะเป็นโหมดซอมบี้นะครับผมน่าจะใช้ได้แค่โหมดซอมบี้เนาะตอนแรกผมเห็นผมก็ตกใจเหมือนกันนะครับผมแหมโอ้โห damage บวกสิบนะเกินไปหรือเปล่ามันจะยิงขนาดไหนวะเนี่ยนะครับผมก็เป็นโหมดซอมบี้ที่คาดว่าน่าจะมาใน patch หน้าแล้วก็ตัวโทเค็นที่เราได้มาจากการเล่นเนี่ยก็น่าจะเอามาแลกเจ้าตัวสกาถาวรตัวนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็คาดว่าโหมดซอมบี้เนี่ยจะอยู่ยาวๆเลยครับผมตอนนี้เราก็กลับมาเซิร์ฟหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู Booyah Pass แบบเร็วๆกันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นแบบ มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างและที่สำคัญเนี่ยชุดมันอัพไม่ได้จริงไหมนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว Booyah Pass นะครับผม Booyah Pass ซีซั่นถัดไปเลยนั่นเองคนดูลองสังเกตตัวท่านะครับผมท่าตอนต้นคลิปเนี่ยจะเป็นท่าแบบถือปลาท่าตกปลานั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็น skin ปืนประจำตัว สีขั้นสูงนะครับหรือว่า Booyah Pass ก็เป็น FAMAS ระยะสองบวกความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งแล้วก็ลบแม่นยำออกไปหนึ่งนะครับของอื่นก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมมีเป็นพวกตัว กางกงกางเกงนะครับสำหรับสายฟรีเนาะแล้วก็จะมีเป็นชุดผู้หญิงนะครับผมซึ่งชุดผู้หญิงในซีซั่นนี้เนี่ยจะสามารถปรับแต่งได้นะครับผมปรับแต่งได้นะครับผมก็จะมีแบบสีปกติเป็นสีขาวแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีแบบตัวออร่านะครับผมเป็นแบบตัวปรับแต่งนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับก็มีการเปลี่ยนประมาณนี้แหละนะครับทรงผมก็น่าจะชอบกันเนาะสาวๆน่าจะชอบกันเป็นแบบสีขาวๆแบบขาวเลยนะครับผมนะแล้วก็ของอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมมีเป็นโปรไฟล์เนาะเลเวลสามสิบก็ได้ตัวอ่า airboard นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้นะครับตัวกล่องศพนะครับผมตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เลเวลที่อ่าสี่สิบนะครับผมก็จะเป็น skin รถมอเตอร์ไซค์แบบนี้เลยนะครับนี่ประมาณนี้ธีมสีมันจะออกแบบฟ้าขาวนะครับแล้วก็เป็นธีมอนาคตอนาคตหน่อยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเป็นร่มนะครับผมแล้วก็อย่างที่ได้รู้กันไปนะครับว่าชุดผู้ชายจะไม่สามารถปรับแต่งได้นะครับผมก็คือปกติแล้วเนี่ยชุดผู้หญิงมันจะไม่สามารถปรับแต่งได้แต่ว่าชุดผู้ชายจะสามารถปรับแต่งได้แต่ว่าในซีซั่นหน้าเนี่ยชุดผู้ชายจะไม่สามารถปรับแต่งได้แต่ว่าชุดผู้หญิงเนี่ยจะสามารถปรับแต่งได้นั่นเองนะครับอย่างอื่นก็มีประมาณนี้เลยนะครับไม่ค่อยน่าสนใจอะไรมากเนาะจะมีตัว airboard นะครับผมในเลเวลที่อ่าเจ็ดสิบเนาะแล้วก็แปดสิบเนี่ยจะเป็น skin ระเบิดนะครับหน้าตาก็เป็นประมาณนี้เลยแล้วน่าจะคุ้นๆหน้าตากันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เลเวลร้อยเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวอ่าฟาร์มาสนะครับฟาร์มาสถาวรนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะอยู่ในเลเวลที่ร้อยเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเลเวลอื่นๆนะครับผมเลเวลที่ หนึ่งร้อยกว่าๆนะครับก็จะมีคาตานะหนึ่งร้อยสามสิบนะครับผมเอ้ยน่าจะเป็นคาตานะหรือมีดหัวตัดผมดูใหม่ก่อนน่าจะเป็นมีดหัวตัดนะครับตัวนี้มีดหัวตัดก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็ในเลเวลที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับก็เป็นกระเป๋าปกตินะครับน่าจะไม่ได้ค่อยได้ใส่กันหรอกแล้วก็เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยคือถ้าตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าตอนแรกที่มันหลุดออกมาเนี่ยมันอยู่ในสีกันสูงก็จริงนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสีกันสูงนะครับผมมันอยู่ในตัวตัวความสำเร็จตัวนี้นะครับผมซึ่งความสำเร็จตัวนี้เนี่ยก็เป็นท่าตัวนี้แหละนะครับผมเลยมีการถกเถียงกันว่ามันจะเป็นท่าตกปลาในต้นคลิปแบบนี้หรือว่ามันอาจจะเป็นท่าใหม่ใน patch นี้ที่เป็นท่าชิงช้านะครับผมท่านผู้ชมก็ลองทายกันมาดูนะครับผมว่ามันจะเป็นท่าตกปลาหรือว่าท่าชิงช้าตัวนี้นั่นเองแต่ว่าท่านั่งนั่งเก้าอี้เนี่ยน่าจะไม่ใช่นะครับผมโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครูมา